เดี๋ยวมันไปมันตีนมันมีแต่ขี้ไก่ไปขึ้นบ่อรถจะจะขึ้นนั่งรถอีก
อะไร
ไม่เป็นไร ปล่อยมันได้
ทำไมขนมันนุ่มจังอะ
มันอาจจะมีไรนะ มีมัดตัวน้อยๆอ่ะ ที่ ไม่เห็นนะ พี่ให้มันกินแบบอันตราย ไก่อัตโนมัติ โอ้หมอหันขาดไปผู้เดียว
ฮะ
ไก่กินข้าวผัดนะเนี่ย ข้าวผัด ใส่หัวอาหาร
พี่หน่วยจะล้างอันนี้อยู่ใช่ไหม
ที่จะล้าง
อืม
แบบนี้ไก่ก็กินข้าวผัด
เอออย่างนี้ไก่มันก็กินดีละ โอ้ไก่วันบอกว่าวันนี้ชอบใจจังเลยลมเย็นมาก
ลมเย็นไก่จะไม่สบายดิ ไก่ ไก่จะไม่สบายเลย ให้มันกินเด็เดี๋ยวมันไม่ทันเพื่อนมันก็ ไม่โตอ่ะ
มันมันไปกินแต่อันนู้นเนี่ย
ลงก่อนลงก่อน
อยากจับอะ
โอ้อันตรายตัวนี้จับไม่ได้หรอก
ไก่ชนอะ
ชนชนจริงๆมันจะกินอาหารไม่ทันเพื่อนอ่ะมันจะโตช้า
ตัวเล็กอะตัวเล็กอะ
มันกินไม่ทันเขา
ไอตัวเล็กไอตัวนี้เล็กสุดแล้ว
อืม น้องเล็กนะเนี่ย
นะ
เนี่ย
เล็กสุดในกลุ่ม มีแต่มีแต่รุ่นพี่ทำ
อืม
ใช่ไหม
อืม
รุ่นพี่แกล้งมันเดี๋ยวถ้าเกิดมันโตไปแล้วแล้วมันเกิดเป็น ไก่ชนนะมันมันจะชนพวกนี้ให้หมดเลย
อืม นี่ ใบมะรุมนี่สวยไม่มีใครกินเนาะ
คืออะไรอะ จับได้ไหมไก่ชน
ให้มันกินก่อนค่อยจับ
ไม่หนูจะหนูจะจับเฉยๆอะ
เออจับแบบนี้ได้เนี่ย แตะ
หนูไม่กัดหรอกให้มันกิน
ดูดูดิขาข้างหลังมันแหลมจะตาย ถ้าเห็นไหม ระวังมันกระโดด ถีบเราอ่ะ เขาเรียกอะไรมันมันเตะหรือมันอะไร
ทำไมไก่ดำมันหน้าเหมือนไอ้นี่เลยอะสไปเดอร์แมน
แหลม
หน้าสไปเดอร์แมนเออเอออะตอนเนี้ย
ผมว่ามันไม่เออเลยล่ะ
<laughs> ไปกินข้าว
อืม
มันบินออกไปอ่ะ ตุยหมดแล้ว
ตุยหมดตัว
เหลือแค่นี้ ไก่ไก่บ้าไอ้ไก่นั่นน่ะนะไก่แจ้ ไก่แจ้ตายหมดแล้วเหรอ อยากอุ้มไก่ขาวอ่ะ
ปล่อยมันกินก่อนแล้วค่อยอุ้มมัน
อยากอยู่ด้วย อยู่ในนี้นานๆอ่ะอยู่ในนี้นานเลย
นานประมาณแปดนาทีเก้านาที
ทำไมตัวนี้ไม่กินข้าว ไอตัวนี้เหรอคะ
ใช่ น้องน้องขาหัก น้องไม่ค่อยสบาย
อายุเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะสองปี ให้น้องขาหัก
ไอทุกตัวนี่กี่ปี
โอ้ยตัวนี้ไม่มีสี่ปีแล้วเหรอไอ้พวกสีแดงๆเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย
ไอไก่ชน
ไอ้ไก่ชนเท่ากันกับ
แล้วไอตัวนี้อ่ะ
ไอ้ตัวนี้ประมาณปี
หนึ่งปี
ช่วงสงกรานต์นะกลับมา
ไอตัวนี้อ่ะ ตัวนี้
มัน
ตัวดำอ่ะตัวดำสองตัว
ไอ้ตัวนี้จะสามปีแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้เท่ากันน่ะมันเป็นลูกของตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นแม่ไอ้ตัวนี้เป็นลูก
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นแม่ตัวนี้เป็นลูก
อืม
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เหรอ
อืม
อ๋อพ่อพันธุ์ตัวนี้เอง
โอ้หมดเดียวนะ
มันบอกว่าอร่อยหมดแล้วเหรอในนั้นอ่ะ
ยังมีอยู่แต่ว่า ค่อยๆให้มันกิน
อย่าให้มันกินเยอะ
ให้มันกินเยอะมันเดี๋ยวมันก็ตีกันเอง มันชอบแบบ
แยกกัน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดหมดหั่นจะอุ้มตัวใดตัวหนึ่ง ไก่พวกนี้แหละ
เดี๋ยว
ตัวนั้นอ่ะอย่างตัวไหนก็ได้ แต่ไอตัวนี้ดื้อนะ จับเท่าไหร่ก็จับไม่ได้
ตัวไหนดื้อ
เนี่ยเนี่ยไอตัวหนึ่งปีน่ะ
ยังไม่ถึงหนึ่งปีหรอกประมาณ
หนึ่งเป็นเดือนอ่ะ
หกเจ็ดเดือนนะ หกเจ็ดเดือนนะ
ใช่ไหม
ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมตอนกลับบ้านไปขึ้นมา
เนี่ย ใช่ อืม
มันก็ฟักไข่แล้วก็ออกมา ก็ประมาณหกเดือนน่ะ
แค่หกเดือน
หกเดือนตัวใหญ่มาก
เอาหมดแล้ว หกเดือนตัวตัวใหญ่กันหนึ่งเดือนอ่ะหนึ่งปีอ่ะ
ไอ้เจ้าน้องเล็กนะเนี่ย อืม
เนี่ยหนูชอบตัวเนี้ยไอตัวนี้ใช่ไหมที่กระโดดอ่ะ
ใช่
เราอุ้ม ตัวนี้ เขาอุ้มเหรอ
เอ๊ะให้มันกินเดี๋ยวมันไม่กินไม่ทันเพื่อน เดี๋ยวให้มันหมดค่อยอุ
หมดแล้ว
หมดแล้วตอนเนี้ย
มันบอกว่าอร่อยจังเลย
ใครมาบอกชิต้าเองไม่ใช่เหรอ
ทำไมตัวนี้มันชอบกินแบบ
ชอบกินเนื้อเนี่ย
จับหางมันนะ
ไอ้น้องเด็กเนี่ย
กินข้าว กินอะไรอยู่ตรงนี้ จับยากตัวเนี้ย ตอนเด็กๆมันมันจับง่ายนะตัวเนี้ยใช่ไหม ใช่ไหมพี่หลุย หมดเกลี้ยงอีกแล้ว
กินเร็วนะ
อืมสงสัยหิวมั้ง มันคงหนาวไปแหละแล้วแล้วมันหิวเร็วอ่ะ ใช่ไหม
อืม ช่วงนี้
มันหนาวแล้วมันแบบมันได้มันอยากได้ความอบอุ่นในตัวได้ไงมันกินข้าวแล้วมันมีความอบอุ่น
ทีนี้จับได้เพราะว่าใกล้หมดละ
หนูจะจับไอ้ตัวนี้ จับตัวมัน
ไอ้น้องเล็กนี่นะ
เออหนูชอบตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กตอนเด็กๆมันไม่ดื้อนะ ชอบเอามันออกมาเล่นไอ้ตัวนี้ ใช่ไหมหนูชอบเอาตัวขาวออกมาด้วย
ตัวขาวไม่
ทำไมตัวขาวมันตายอ่ะมันหนาวอ่ะ
อืม
อุ้ยไม่ใช่ตัวนี้จะตายต่อ
ไม่ตายไม่ให้มันตาย มันมีภูมิคุ้มกันของมันอยู่
หมดแล้ว กินยังไม่ มันมันลอยได้อ่ะมันคิดอ่ะ เลย
อืม
เดนี่ดี หน้าเหมือนกันไหม พี่เหรอ
อืม
หน้าเหมือนกัน
เออหน้าเหมือน <laughs> หน้าเหมือนซิต้า ตาซันตาคลอส
อุ้มตัวขาวตัวไหนอ่ะถึงมันจะไม่ มันมันมีแต่ตัวไก่ไข่ใช่ไหมที่โดนหนูจับอ่ะ
อืม
มันชินแล้วไง เหลือแค่ไอ้ไก่สามตัวนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบายทุกคน
สามชนิด
สบายดียามแลงๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาให้อาหารไก่คือเก่า ไก่เราก็กินนำกันคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ไก่ไข่ไก่อันนี้ก็จิกกันแหน่ มีตีมีจิกกันเนาะ ก็มียาถ่ายพยาธิให้เพิ่นกินเนาะทุกคนเนาะ อิหยัง บี สิบสอง อ๋อ มีจิกมีตีกันเนาะ จิกกันตีกันในทุกวันเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน